สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีปีใหม่จ้า ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีนะคะ เฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ วันนี้จะมาต้มคากิกับผักกาดดองเนาะ ก่อนอื่นเราก็จะใส่กระเทียมไปก่อนเลยค่ะ ผักกาดดองดิฉันซื้อมาเขาดองใส่พริกค่ะ ถ้าเพื่อนๆหาซื้อไม่ได้นะ ก็เอ่อ ใส่พริกสดลงไปก็ได้ค่ะ ลองชิมก่อนค่ะ ถ้าเขาเปรี้ยวไม่ต้องล้างออกมาก ถ้าเพื่อนๆชอบเปรี้ยวนะคะ ดิฉันชอบเปรี้ยวค่ะ เราจะใส่คากิไปเลยค่ะ เราไปลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ ล้างกับเกลือกับน้ำส้มแล้วก็ลวกน้ำร้อนค่ะ ฉันจะต้มไปรอบหนึ่งนะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย เราจะค่อยๆต้มเข้าไปนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ ผักกาด ดองลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเคี่ยวเข้าไปค่ะ หรือว่าตุ๋นนะนะคะ ง่ายๆ จากนั้นเราก็จะเติม รสดีค่ะ เป็นรสหมูนะคะ เกลือนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆเคี่ยวเข้าไปค่ะ รสชาติพอดีเลยค่ะ เรารอให้ผักกาดเปื่อย เรามาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า อันนี้ถ้าเขามีฟองก็ตักออกเลยนะคะ แล้วน้ำเขาจะใสค่ะ หลังจากเราเคี่ยวมาสักพักแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟได้เลย เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า หน้าตาเขาจะออกมาเป็นยังไงค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ คากิต้มผักกาดดองนะคะ สดน้ำร้อนๆค่ะ มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ